ตอนที่ 10 การประท้วงและหนังหน้าไฟ หลังวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 มีการประท้วงเกิดขึ้นตามที่ต่างๆ ทั้งตามถนนหนทางทั่วไป และตามองค์กร หน่วยงานต่างๆ ก็มีค่านิยมในการประท้วงระบาดกันไปทั่ว แม้แต่โรงเรียนของผมก็ไม่เว้น เช้าวันหนึ่ง หลังนักเรียนร้องเพลงชาติ และเคารพธงชาติแล้ว ก็มีนักเรียนคนหนึ่ง ประกาศกับเพื่อนๆของเขา ด้วยเสียงอันดังว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด พี่น้องและเพื่อนๆทั้งหลาย วันนี้พวกเราจะไม่เข้าห้องเรียน เพราะเราจะขอพบท่านผู้ใหญ่ เพื่อร้องเรียนความเดือดร้อนของพวกเราให้ท่านทราบ ขอให้ทุกคนไปประชุมกันที่สนามหน้าตึกนี้ พวกเราจะเล่าถึงความเดือดร้อนของพวกเราสู่กันฟัง ขอเชิญไปกันเลยครับ เครื่องหมายคำพูดปิดพอจบคำกล่าวของนักเรียนคนนั้น ก็มีเสียงเฮลั่นเอะอะกันไปทั้งโรงเรียน มีครูรีบไปห้ามแต่ไม่สำเร็จ พวกเขาก็พากันไปรวมตัวกันที่สนามหญ้า ผมจึงเข้าไปจูงคนที่ปราศัยออกมานอกกลุ่ม แล้วค่อยๆถามความเป็นมาเป็นไปอย่างไร แสดงตัวผมว่าเป็นข้างเขาเต็มที่ บอกว่าผมเห็นใจพวกเขาอย่างยิ่ง เมื่อเขาไว้ใจผมแล้ว เขาก็เล่าว่า เครื่องหมายคำพูดเปิดมีครูบางท่านปราบเด็กที่ชอบปัสสาวะราดในห้องเรียน ด้วยการให้เขากินฉี่ของตนเอง เมื่อไปฟ้องผู้ใหญ่ก็ไม่มีใครเชื่อเด็ก หรือบางคนก็พูดว่าสมควรแล้ว และมีเด็กผู้หญิงมาเล่าว่า เมื่อฉี่ราดบ่อยๆ พี่เลี้ยงก็ลงโทษ ด้วยการเอาเข็มหรืออะไรไม่ทราบแหลมๆ มาแทงที่อวัยวะเพศ ทำหลายครั้งแล้วก็เหมือนเดิม เมื่อไปฟ้องก็ไม่ได้รับความสนใจจากผู้ใหญ่ หาว่าเด็กจินตนาการเอาเอง และแต่งเรื่องใส่ร้ายพี่เลี้ยง เพราะไม่ชอบเขาเป็นการส่วนตัวความจริงแล้ว ผมก็พอได้ยินเรื่องเหล่านี้มาเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะเป็นข่าวลือ อีกประการหนึ่ง ผมก็ไม่ใช่ครูผู้ปกครองในตอนนั้น ผมออกไปอยู่ข้างนอกโรงเรียนนานแล้ว ผมจึงบอกนักเรียนคนนั้นว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ครูจะนำเรื่องเข้าที่ประชุมครู และจะเรียนผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องโดยตรง ครูจะรับเป็นตัวแทนของพวกเธอเอง มีความคืบหน้าอย่างไร จะมาแจ้งให้พวกเธอรู้ในบ่ายวันนี้แต่ถ้าพวกเธอยังไม่อยากเข้าห้องเรียน ก็นั่งคุยนั่งเล่นที่สนามกันไปก่อน แต่ขอร้องอย่าทำเสียงดังเอะอะ เพราะเดี๋ยวท่านผู้ใหญ่จะฟังสิ่งที่ครูจะร้องเรียนแทนพวกเธอ ไม่ได้ยินถนัด เครื่องหมายคำพูดปิด พวกเขาก็ชอบใจ และขอร้องผมอีกอย่างหนึ่งว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ครูช่วยกรุณาพูด อย่าให้ผู้ใหญ่ทำโทษพวกผมที่ประท้วงในวันนี้นะครับ เครื่องหมายคำพูดปิด ผมรับปากพวกเขาว่าจะไม่มีการลงโทษพวกเธอเป็นอันขาด พลางคิดในใจว่าเด็กพวกนี้โตขึ้น คงเป็นนักการเมืองได้ดีอย่างแน่นอนผลของการสอบสวนออกมาว่า เรื่องเด็กผู้ชายปัสสาวะราดในห้องเรียนนั้น ครูเพียงแต่พูดขู่เท่านั้น ไม่ได้ลงโทษอย่างนั้นจริงๆ แต่เรื่องของพี่เลี้ยงคนนั้น เขายอมรับว่าได้ทำจริง แต่ทำแบบเบาๆ เพราะถ้าทำแรง คงจะต้องมีแผล เมื่อมีการตรวจอวัยวะของเด็กก็พบว่ามีรอยถูกทิ่มแทงจริงๆ ส่วนคำถามที่ว่าทำไมผู้ใหญ่ไม่เชื่อเมื่อเด็กมาร้องเรียน เรื่องมีอยู่ว่าพี่เลี้ยงคนนี้เคยเป็นผู้ที่สมัครเรียนเป็นเครื่องหมายคำพูดเปิด novice เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด สามเณรีที่จะบวชเป็นชีในศาสนาคาทอลิก วงเล็บปิด แต่เขาบวชไม่สำเร็จ พอสึกออกมาก็ได้มาทำงานที่โรงเรียนของเรา บุคลิกภาพภายนอกของเขาเป็นคนใจดีมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส ดูเหมือนรักเด็กมากๆ ผู้ใหญ่บอกว่าไม่มีใครคิดสักนิดเดียวว่าเขาจะเป็นคนเช่นนี้ไปได้ในที่สุดผมก็ไปแจ้งให้เด็กๆทราบถึงผลการตัดสินของท่านผู้ใหญ่ว่าให้ไล่พี่เลี้ยงคนนั้นออกจากโรงเรียนไป และท่านผู้ใหญ่ก็จะไม่ลงโทษนักเรียนที่ทำการประท้วงในวันนี้ด้วย แต่ครั้งหน้าก่อนจะมีการประท้วงอีก ขอให้บอกคุณครูหรือท่านผู้ใหญ่ในโรงเรียนให้ทราบก่อน จะได้รีบจัดการเรื่องราวให้พวกเธอให้เรียบร้อย เด็กๆก็ชัยโยโห่ร้องในชัยชนะของพวกเขา หน้า 61 ตอนเครื่องหมายคำพูดเปิด หนังหน้าไฟเครื่องหมายคำพูดปิด ผู้ที่ถูกเชิด หรือถูกผลักให้ไปรับหน้า วงเล็บเปิด ความผิด วงเล็บปิด แทนผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เขาเรียกว่าเป็นเครื่องหมายคำพูดเปิด หนังหน้าไฟ เครื่องหมายคำพูดปิด ครั้งหนึ่ง ทางโรงเรียนได้เปิดบ้าน เครื่องหมายคำพูดเปิด Open House เครื่องหมายคำพูดปิด คือเปิดให้สาธารณชน เข้ามาชมกิจกรรมของโรงเรียน และขณะเดียวกันก็จะมีการประมูลขายสิ่งของในราคาถูก เพื่อเรียกร้องเชิญชวนให้คนมาบริจาค และซื้อสินค้าต่างๆในโรงเรียนของเรา มีผู้บริจาคข้าวของต่างๆ เพื่อให้เอาไปประมูลขายมากมาย มีหลายชิ้นที่มีค่าและมีราคาสูงมาก เพราะมีผู้มีจิตศรัทธาจากองค์กรเอกชนหน่วยงานต่างๆ บริจาคสิ่งของ ของที่มีค่า ก็ได้แก่สินค้า เครื่องหมายคำพูดเปิด แบรนด์เนม เครื่องหมายคำพูดปิด ทั้งหลาย มีเครื่องเสียงต่างๆ และเปียโนด้วย เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนที่จะถึงวันงาน มีการติดสลากราคาสิ่งของที่จะประมูลในวันจัดงาน ตอนเย็นวันหนึ่ง ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของครูบางท่าน ได้แอบเปิดห้องที่เก็บสินค้าเข้าไปดูสินค้าว่ามีอะไรบ้าง เมื่อดูแล้วก็มาเล่ากันว่า มีของดีๆทั้งนั้น ปิดราคาไว้ถูกๆทั้งนั้น ทุกคนก็ตื่นเต้น แล้วก็คิดกันว่าจะไปซื้อและประมูลของกันบ้าง แต่พวกที่ไปดูของมาก็กล่าวว่าเครื่องหมายคำพูดเปิด เสียใจด้วย เพราะของดีๆเหล่านั้นได้ปิดคำว่าจองแล้วทั้งนั้น มีเหลือแต่ของด้อยคุณภาพราคาถูกๆอยู่แล้วที่ไม่ได้ติดราคาไว้ เช่น เสื้อผ้าใช้แล้ว กระเป๋าธรรมดา สบู่ แชมพูสระผม และของที่หาได้ตามที่ต่างๆง่ายๆ เครื่องหมายคำพูดปิด พวกเราก็ทยอยเข้าไปเปิดดูสินค้ากันหลายต่อหลายคน มีคนมาเล่าว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด เปียโนยี่ห้อดี เป็นที่นิยมเครื่องหนึ่ง ราคาจริงๆในร้านขายเครื่องดนตรี น่าจะมีราคาประมาณ 60,000 บาท วงเล็บเปิด 60,000 บาท วงเล็บปิด หรือ 80,000 บาท วงเล็บเปิด 80,000 บาท วงเล็บปิด แต่ปิดราคาไว้ที่ 10,000 บาท วงเล็บเปิด 10,000 บาทถ้วน วงเล็บปิด เครื่องหมายคำพูดปิด หน้า 62 สลากที่ปิดราคาและชื่อที่จองไว้แล้วล้วนเป็นชื่อและนามสกุลของลูกหลานคณะกรรมการและพวกไฮโซทั้งนั้นมีคนที่โกรธเคืองและใจร้อนไปทำการฉีกสลากและขีดค่าชื่อและราคาทิ้งทั้งหมดเพื่อนๆมาปรึกษาผมมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เกิดจิตวิทยากลุ่มระบาดทุกคนโกรธแค้นในความไม่เป็นธรรมในครั้งนี้เป็นอันมากไม่รู้ทำไมเขาจึงแต่งตั้งให้ผมเป็นผู้ไปฟ้องหนังสือพิมพ์และทำไมผมจึงยอมรับหน้าที่นี้ลืมไปแล้วเพื่อนๆบอกว่าพวกเขาก็จะช่วยสนับสนุนและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันร่วมกันต่อสู้ในครั้งนี้จะไม่ยอมให้ผมต่อสู้ตามลำพังเป็นอันขาดตอนนั้นสื่อสารมวลชนที่ทุกคนอ่านหนังสือพิมพ์ก็มีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเดียวเท่านั้นผมยังไฟแรงก็เลยรับหน้าที่ไปหาคอลัมนิสต์ที่มีชื่อในขณะนั้นท่านซึ่งตอนนี้ก็ยังนึกถึงชื่อและนามปากกาของท่านไม่ออกเลยแต่ท่านเสียชีวิตไปนานแล้วผมก็นำเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้เขาฟังรุ่งเช้าหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็พาดหัวข่าวเป็นการครึกโครมตอนสายๆก็มีการประชุมคณะกรรมการจัดงานประกาศว่างานเปิดบ้านเครื่องหมายคำพูดเปิด Open House เครื่องหมายคำพูดปิดจะเลื่อนไปโดยไม่มีกำหนดเขาถามว่าใครเป็นคนไปให้ข่าวกับหนังสือพิมพ์ทุกคนทุกเสียงต่างก็ซัดมาที่ผมโดยไม่ต้องปิดบังแต่ประการใดทั้งสิ้นวงเล็บเปิดนี่คือการที่พวกเขาสัญญาว่าจะร่วมกันต่อสู้แต่ไม่มีใครสักคนเดียวที่จะปกป้องผมวงเล็บปิด ไม่มีใครออกมายอมรับว่าเป็นคนฉีกสลากปิดราคาและชื่อไว้ต่างก็ปฏิเสธหรืออย่างดีก็พากันเงียบเอาไว้ผู้ที่เด่นดังที่สุดก็คือเครื่องหมายคำพูดเปิดนายวิมลเครื่องหมายคำพูดปิดนี่เองผมถูกเรียกไปสอบสวนผมก็ให้การไปตามความเป็นจริงอาจารย์ใหญ่มาบอกผมว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดคณะกรรมการขอให้คุณวิมลเขียนหนังสือลาออกคุณจะว่าอย่างไรเครื่องหมายคำพูดปิดผมก็ตอบว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดผมไม่เขียนหรอกครับให้เขาไล่ผมออกได้เลยครับเครื่องหมายคำพูดปิดผมก็รู้ดีว่าพวกเขาคงไม่ไล่ผมออกหรอกเพราะถ้าทำเช่นนั้นคงต้องเป็นเรื่องอื้อฉาวไม่รู้จักจบที่ไล่คนตาบอดออกจากงานเพราะเอาเรื่องที่ไม่โปร่งใสมาบอกหนังสือพิมพ์ภายหลังอาจารย์ใหญ่คืออาจารย์ทัศนีกาญจนทิติก็มาบอกผมว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดถ้าเขาไล่คุณวิมลออกพวกเราครูหลายคนก็จะพากันออกด้วยเครื่องหมายคำพูดปิดผมก็ได้แต่กล่าวว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดขอบคุณครับเครื่องหมายคำพูดปิดแต่ในใจก็กล่าวว่าเครื่องหมายคำพูดเปิดเราคือหนังหน้าไฟเขาเชิดเขาผลักเราไปสู่แสงไฟเหมือนเชิดหนังตะลุงยังไงอย่างนั้นเครื่องหมายคำพูดปิดหน้า 13 วงเล็บเปิด เกร็ด วงเล็บปิด เครื่องหมายคำพูดเปิด เดินประท้วงไล่อธิการบดี เครื่องหมายคำพูดปิด ผมเป็นนักศึกษาปีสุดท้ายของมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วในตอนนั้น นักศึกษาส่วนหนึ่งมาชวนผมไปเดินประท้วงไล่ท่านอธิการบดี เครื่องหมายคำพูดเปิด ศักดิ์ผาสุขนิรันดร์ เครื่องหมายคำพูดปิด ผมก็บอกว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ผมรักและเคารพท่าน ผมไม่อยากไปเดินประท้วงไล่ท่านหรอก เครื่องหมายคำพูดปิด พวกเขาก็บอกว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด เอาเถอะน่าไปเดินขบวนเล่นๆกัน ความจริงแล้วก็ไม่มีใครอยากไล่ท่านจริงๆจังๆหรอก แต่มันเป็นเรื่องการเมืองน่ะ ทำเพื่อเป็นสัญลักษณ์เท่านั้น สนุกดี เครื่องหมายคำพูดปิด ไม่รู้ว่าทำไมผมจึงหลวมตัวยอมไปกับเขาด้วย คงเป็นเพราะความคะนอง พวกมากลากไปนั่นแหละ พอเดินไปได้ถึงสี่แยกคลองตัน ตำรวจก็มาปิดถนน และไล่พวกเราให้กลับไปยังมหาวิทยาลัย แล้วแถวก็แตกสลาย ไม่เห็นมีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้น คงจะเป็นเพราะไม่มีความตั้งใจจะเดินไล่ท่านอธิการบดีจริงๆ เหมือนคำที่พวกเขาบอกผมก็ได้พอรุ่งขึ้นอีกวัน ขณะที่ผมขึ้นไปบนชั้น 4 ซึ่งเป็นห้องพักอาจารย์ ก็เห็นมีการชุมนุมของพวกท่านอาจารย์ทั้งหลาย ท่านเหล่านั้นก็กำลังจะจัดแถว แล้วก็เดินลงไปข้างล่าง มีท่านอาจารย์ท่านหนึ่ง เหลือบมาเห็นผมเข้า ก็เรียกผม พลางชวนว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด คุณวิมล เราไปเดินขบวนเรียกร้อง ให้อธิการอย่าลาออกกันเถอะ เครื่องหมายคำพูดปิด ผมก็เรียนท่านว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด เมื่อวานนี้ผมเพิ่งไปเดินประท้วง ขับไล่ท่านอธิการกับพวกนักศึกษาอยู่เลยครับ เครื่องหมายคำพูดปิด อาจารย์ก็กล่าวว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ฉันรู้ว่าคุณคงไม่อยากไล่ท่านจริงจังหรอก คุณคงขัดเพื่อนไม่ได้มากกว่า ไปเดินเรียกท่านกลับคืนมาเถอะ เครื่องหมายคำพูดปิด ผมก็ขัดท่านอาจารย์ไม่ได้เหมือนกัน ก็เลยเดินไปกับพวกท่านอาจารย์ด้วย พอตั้งแถวยังไม่ทันเดินไปถึงไหน คืออยู่แถวแถวเครื่องหมายคำพูดเปิด ดงตาล เครื่องหมายคำพูดปิด เท่านั้น ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงปืน และระเบิดดังลั่นไปหมด ที่เขาเรียกกันว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด หูดับตับไหม้ เครื่องหมายคำพูดปิด นี่แหละครับ ก็ไม่ทราบว่าใครผลักผม วงเล็บเปิด ด้วยเท้า วงเล็บปิด ผมก็กลิ้งไปอยู่ใต้พุ่มไม้เตี้ยๆ ผมหมอบอยู่นานด้วยความตกใจกลัว คิดว่าสัก15 นาทีเห็นจะได้ ก็มีเสียงกล่าวขึ้นว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด คุณจะเอาหัวออกจากขาของหนูได้หรือยัง เหน็บกินเท้าหมดแล้ว เครื่องหมายคำพูดปิด ผมจึงได้สติก็รู้ตัวว่าไปหมอบอยู่แทบเท้านักศึกษาสาวผู้หนึ่ง ต้องขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ เธอก็บอกว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูก็ตกใจเหมือนกัน พอหลบลงมานั่งใต้พุ่มไม้นี่ คุณก็เซถลาเข้ามาซบตักของหนูเลย เครื่องหมายคำพูดปิด ผมจึงบอกอย่างอายๆว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ผมไม่ได้เซลงมาหรอกครับ ไม่รู้ว่าใครเขาผลัก วงเล็บเปิด ถีบ วงเล็บปิด ผมด้วยเท้านะครับ เครื่องหมายคำพูดปิด เธอหัวเราะจนงอหาย แล้วเราก็แยกจากกันไป หน้า 64